ไปให้ไปตรงไหนต่อ ตรงนี้ จะข้ามได้ไหมไป เชิญเลย
You're back!
<coughs> กลั บแล้วทุกอย่างราบรื่นไหม
Did everything go smoothly?
I hope the power source is still intact.
หวังว่าแหล่งพลังงานยังดีอยู่นะ
I have faith in you.
ฉันเชื่อใจคุณอ่ะทีนี้
Now I can repair this old hunk of junk.
ฉันจะได้ ซ่อมเจ้านี่เศษเหล็กนี่สักทีมา
Oh, you must be hungry after all that tough work.
คุณต้อง หิวแน่เลยหลังจากการ ทำงานหนัก พวกนั้นมา
Franz left his cooking pot here.
ฟาร์มทิ้งหม้อ ทำอาหารของ
Why don't you get yourself something to eat first?
พวกเขาไว้ ที่นี่ ทำไมไม่ไปหาอะไรกินก่อนล่ะ จับปลาแน่เลย นั่นไง
You can put ingredients into the pot and make a delicious dish.
ในส่วนผสม ลงในหม้อและทำ อาหารจนอร่อยได้เลย แค่จับปลาตัวเดียว จับยังไงกดตัว E อ่ะ ไม่สามารถ กดตัว T จับปลาไงอ่ะ กดตัว F อยู่ไหนอ่ะปลา ได้รับปลากระพงแล้วได้รับปลากระพง โอเคจับได้กี่ตัวไม่รู้ ใส่หม้อหุงข้าวไป ทำอาหาร ได้ปลา3ตัวเมื่อกี้ เรียบร้อย ทำอีกไปทำให้ครบ3ตัวไปเลย เครื่องมาเขย่าดิน ปลาทอดกรอบเรียบร้อยแล้ว ได้อะไรมากิน level up level 8แล้ว เชอเรนทำปลามา แล้ว
Whoa, that fish smells...
Want a bite?
I'd love to.
ยังอยู่แต่ฉันไม่ใช่ตอนนี้
This rain came out of nowhere.
จู่ๆฝนก็ตกลงมาเวลาไม่ค่อย
Time's wasted. Look, I've already replaced the deconstructor's power source.
คุณ อะไรจู่ๆฝนตกลงมาเวลาไม่ค่อย คุณอะดูสิ <laughs> เวลาไม่ค่อยคุณอะคืออะไรดูสิฉันเปลี่ยนแหล่งพลังงานของดีคอนแทคแล้ว จริงๆไม่ต้องจู่ๆฝนตกลงมาเวลาไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี อะไรอะงงช่างมัน
It doesn't seem to be working.
ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล
Oh, I know what's wrong.
อ๋อรู้แล้วว่าเสียตรง ไหน
I found out that its internal projection device is broken.
ฉัน เจอว่าอุปกรณ์ภาพฉาย
It's probably the prism inside.
ภาพภายในของมันพัง น่าจะเป็นเพราะปริมาณซึมแบบข้างใน
But I know what to do. See those water cores over there?
ฉันรู้ว่าต้องทำยัง ไง
We'll use one of them as our new prism.
เห็น แก่นน้ำตรงนั้นไหม เราจะใช้แก่นน้ำอันหนึ่งเป็นปริซึมใหม่ของเรา
Oh, okay. Let me go grab one then.
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปหามาอันหนึ่งจัดไป
The water cores are really jumpy, so be very, very careful.
อะไรอ๋อยกจะฟันอย่างเดียวเลย แก่นน้ำมันแล้วจ้า โอเค
Come closer.
แบบนี้เห รอ
Yes, like that.
Like this?
We did it!
เราทำได้แล้ว เราทำได้แล้ว
Look!
ดูสิ
So this is what it really looks like.
มันหน้าตาเป็นแบบนี้เองเหรอ
Shall we go inside?
It's too risky.
มันเสี่ยงเกินไป
We'll be fine.
เราไม่เป็นไรหรอกนะ
I told you it's dangerous out here.
พี่บอกแล้วไงว่าข้างนอกนี่มันอันตราย
I just wanted to help.
ฉันแค่อยากช่วย
Help? You're only giving me more trouble.
ช่วยเหรอเธอจะสร้างปัญหา เพิ่มให้พี่มากกว่า
But I
There is no but. Go back immediately.
ไม่มีแต่กลับมาอยู่นี้ที่ไม่อนุญาตให้
Without my permission, you can't.
เธอทำไม่ได้ ฉันเกลียดคุณ
Shirley!
เชอรีน เดี๋ยวคุยกัน
I'm sorry, Shirley.
ขอโทษเชอรีนด้วย
She...
Hey, no need for all that.
แค่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แค่พี่น้อง
It's just some sibling swap.
ทะเลาะกัน
That being said, I'm impressed that you two managed to fix the machine.
ยังไงก็เถอะฉัน ประทับใจ ที่เธอสองคนซ่อมเครื่องได้นะ ช่วยฉันได้เยอะเลย
Saved me a lot of trouble. It's not my place, Cie'th, but Shirley might be more capable than you think.
นี่ไม่ใช่ เรื่องที่ ฉัน ควร สอนแล้วนะซิแต่เชอ รีนอาจจะมีความสามารถ
Maybe you can have a little more trust in her.
มากกว่าที่นายคิดบางทีนายน่าจะเชื่อเธอมากกว่านี้หน่อย
I understand.
ผมเข้าใจผมควรไปคุยกับเธอ
I should go talk to her.
Maybe we should let her calm down a little bit.
เราน่า จะปล่อยให้เธอใจเย็นลง ก่อนเรา
How about we let those two kids have their chat first?
ค่อยป ล่อย ให้เด็กสองคน นี้พูดคุยกันก่อนไหม
You're right.
คุณพูดถูก
I was too harsh on her earlier.
ก่อนหน้านี้ผมพูดแรงกับเธอเกินไป
She probably doesn't want to see me right now.
เธอคงไม่อยากเจอผมในตอนนี้
Please take care of Shirley for me.
ช่วยดูแลเชอรีนแทนผมด้วย
It's raining. I don't want her to catch a cold.
ฝนกำลัง ตก ผมไม่อยากให้เธอเป็นหวัด
You can count on me.
คุณเชื่อใจได้ ไปตามหาเชอรีน ปุ๊บปุ๊บ รถที่ เชอรีน กินหลบไป มานั่งในดง
Zeke?
เออสิ
I know,
ฉันรู้ฉันรู้
I know. I shouldn't have acted recklessly and made him mad.
ฉันไม่ควรยุ่งบุ่มบ่ามและทำให้เขา โกรธ
Let's apologize to him after the rain stops.
พอฝนหยุดแล้วไป ขอโทษเขากันเถอะ ไปเชเลนฝนหยุดแล้ว
I'm scared.
ฉัน กลัวซิกต้องโกรธมากแน่ไว้เรากลับมาใหม่
Zeke must be furious.
ดีกว่า
Maybe we should come back later. Right.
ใช่
Thank you for being here with me.
ขอบคุณที่ อยู่กับฉันนะมาลุยกันเถอะ
Let's do it.
ไปโอเคซิกหัวหน้าหน่วยหลบภัย
<sighs>
ถอนใจ
Are you feeling better?
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
Zeke,
ซิกฉัน
I...
ตอนนี้เธอโตแล้วพี่คิดว่า
You're a big girl now.
ถึงเวลาที่ต้อง
I think it's time to step back and let you make your own decisions in life.
ถอย ก้าวหนึ่งและให้เธอตัดสินใจในชีวิตด้วยตัวเอง
Make my own decisions in life?
ตัดสินใจในชีวิตด้วย ตัวเอง
Franz is right.
ฟรานพูดถูกเชอรีน
Surely,
เธอไม่ใช่เด็กแล้วเธอมีความสามารถ
you're not a child anymore.
มุ่งมั่นตั้งใจของตัวเอง
You have your own aspirations.
I
ฉัน
want to become someone like you.
อยากจะเป็นแบบพี่ฉันอยาก ช่วยที่หลบภัย
I want to help the shelter.
You're looking at a tough road ahead.
เธอต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากข้างหน้า
I'm not scared.
ฉันไม่กลัว
I know what I'll be dealing with.
ฉันรู้ว่าฉันต้อง เจอกับอะไรบ้าง
There's so many things you don't know yet.
มีอีกหลายอย่างที่เธอไม่รู้ในโลก
The world doesn't stop even when life kicks you down to the ground.
นี้จะไม่ยอม หยุด หมุนแม้ว่าชีวิตจะผลักเธอให้ล้มลง
Then
ถ้างั้น ฉันก็จะลุกขึ้นมาใหม่
I'll get right back up again.
What was that?
นั่นอะไร
Look out!
ระวัง
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
That's
นั่น
dirty Ravagers!
พวกเราเป็นเจอสกปรก
Of course.
ไม่ต้องห่วง
Paul, did the shelter's warning system fail?
เราแจ้งเตือนที่หลบ ภัยมันเข้ามาแล้ว
Take everyone somewhere safe. Affirmative. Please stay safe, Shirley.
Shirley to the upper deck.
ซิกลุยมันเลยฉันจะไม่อยู่ช่วยเชอรินโอเคเชอรินเชอรินเชอรินเฮ้ยไอ้นั่นโดนลุมแล้วปาลูปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โอ้เหนื่อยรู้สึกจะเหนื่อยแล้วขอหนีก่อน รับ หอกแห่งเทพเจ้าพวกมันมีมากเกินไป ต่อไว้แน่นๆ
There's still a group of unact time is of the essence.
อะไรอ่ะ
We'll try to hold them back while Sherlene, you activate the guards.
เวลานี้สิ่งของพวกเราจะถ่วงเวลาให้ ระหว่างซิปคุณไปเปิด ใช้งานทหารยามโอเค ฟันให้หมดก่อน
Control panel is up there. Come with me.
ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด โอเค ไปเปิดกัน อยู่ไหนอยู่ไหน เดลินเปิดเลย ทหารยาม เมกาทรอน จะคิดว่าตอนนี้พวกลูกๆของฉันเป็นยังไงบ้างปาลู
They're falling back.
เรื่องพวกมันกำลังถอย
Hold the bridge!
สะพานไว้ ไป มันกำลังจะถอยแล้ว อย่าให้มันหนี คอยดูเถอะ อ้าวอะไรลงช้างฉี <laughs> ช้างฉีหล่น เอาละครับช้างฉี โอ้โหกำไรอันเริ่ม เตรียมตัวให้พร้อมพวกมันค่อนข้างมีปัญหาโอเค มันมาเยอะแน่ๆ อ้าวโน่ ลูกผสม ยิงแล้วอย่าเพิ่งเตือนเขายิงแล้ว อ้าว ตายเกลี้ยง อะไรอ่ะ ยิงยิง ยิงกลางอากาศโชว์เลยอ่ะ หมดยังหมดยัง
The Bethlehem's defense is secure, but a large wave of Ravagers are attacking the shelter's front gates.
ซิ การ ป้องกันของเบธเลแฮมเป็นยังไง หนาแน่นแต่การโจมตี แล้ว ระลอกใหญ่ของเรนเจอร์กำลังเกิดขึ้นหน้าประตูโอเค
Follow me across the bridge.
ตามชั้นข้าม สะพานเราจะรวบ
We'll send those Ravagers packing.
ส่งลาเวนเจอร์แบบ ห่อศพกลับไป
The barrier of the